สมาชิกใหม่มาแล้วทุกคน ตื่นเต้นมากนะคะทุกคนจะมาแกะพัสดุอันนี้ แช่เห็นอันนี้ใน TikTok นะคะ น่ารักมาก ดูอยู่หลายรอบนะจริงๆแล้วอะในที่สุดก็อดใจไม่ไหวนะคะ อยากจะได้เป็นของตัวเองห่อมาอย่างดีเลยทุกคน คือถ้าใครอะตามมาชาจะรู้ว่าชาชาชอบของเล่นแล้วก็ชอบตุ๊กตา และในนี้นะคะ ก็คือสมาชิกใหม่ อันนี้ก็ส่งตรงมาจากอังกฤษ นี่คือใบเกิดน้องนะคะ Snow Angel Piglet นะคะ Adopted by Rita มีชื่อชาด้วย รับเลี้ยงเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็รอประมาณ สอง อาทิตย์นะคะ ก็มาถึงไปรับน้องพร้อมจ่ายภาษีที่ไปรษณีย์นะคะ ไม่รู้จะดูอะไรก่อนดีเลยอะทุกคนอ่ะดูอันนี้ก่อนละกันนะ อันนี้ก็จะเป็นถุงกำมะหยี่นะคะ ดูสิข้างในมีอะไร น่ารักมาก อันนี้คือแบบ ที่เขย่าของ baby อะทุกคน อันนี้คือขวดนมนะคะทุกคน มีแบบนมไหลด้วยเห็นปะ น่ารักมากเลยอะเล็กมากอะแล้วก็มีตัวจูบให้สองอันนะสองสไตล์เลยสีเงินแล้วก็สีใสๆนะคะ แล้วก็มีที่นอนของน้องนะคะ เป็นสีฟ้านุ่มๆนะ คือจริงๆเขาจะให้เลือกสีชมพูกับสีฟ้าแหละ แต่ว่าชาชาโน้ตไว้ว่าอยากได้สีฟ้า และนี่ก็คือน้อง อุ๊ยน้องมีน้ำหนักอะทุกคน เอาของวางนี่ก่อนนะคะชาชาก็รับเลี้ยงลูกหมูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าลูกหมูเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวชาจะให้ทุกคนช่วยตั้งชื่อด้วยนะ อุ๊ยดูดิทุกคนน่ารักมาก เสียงสูงมากอะตื่นเต้น น้องจะออกมาแล้วนะ โอ้ยน่ารักมาก นี่คือตุ๊กตาซิลิโคนตัวที่สองของอาชานะคะ ตัวแรกอะเป็นเอเลี่ยน ถ้าใครอยากให้รีวิวบอกนะ นี่ก็คือน้องหมูนะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าตัวน้องเขาเป็นยังไง คือตุ๊กตาซิลิโคนอะช่างจะต้องจิ้มขนทีละเส้นนะคะอุ้ย ดูสิ เหมือนสายไหมเลยอะอุ้ยน่ารักมากๆเลยอะคือจริงๆเขามีหลายสีนะคะ มีแบบเป็นจุด มีแบบขนสีชมพูอะไรเงี้ย แต่ว่าชาชาชอบอันนี้ที่สุด ชาว่าเขาเหมือนน้องหมูจริงๆที่สุดนะคะ อุ้ยดูหาง อุ้ยตัวเขาจะแบบนุ่มๆแล้วก็แน่นๆนะทุกคน น่ารักมากๆ นี่นะ มีก้นด้วยนะ แล้วก็นี้ก็คือแบบท้องของเขานะคะ อุ้ยคือน้องหน้าพริมมากอะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกับน้องนะ โอเค ถือน้องด้วยผ้าห่มดีกว่านะ เพราะว่าน้องดูน่าทนุถนอมนะคะ คือตุ๊กตาซิลิโคนเราสามารถอาบน้ำน้องได้นะคะ คือไม่ต้องใช้สบู่นะ แค่น้ำนะคะ แล้วก็เช็ดตัวให้น้องแห้งไม่งั้นน้องจะเป็นราได้ อุ้ยน่ารักมากจริงๆทุกคน ปากเขาก็สามารถเปิดได้นะคะ เพราะว่าอาทิตย์เขาจะแบบทำให้ปากสามารถกินนมได้อะไรอย่างเงี้ย ให้น้องกินนมก่อนนะ ทุกคนคือน่ารักมาก แล้วดูน้ำนมดิ คือเวลาเราเล่นตุ๊กตา และอยากให้เขาเหมือนดูดนมเราต้องค่อยๆดันอย่างงี้ เห็นปะมันก็เหมือนน้องแบบดูดจวบๆนะคะ ดูดี เดี๋ยวเรามาลองให้น้องจุ๊บนะ อุ้ยน้องดูดจุ๊บได้ด้วยทุกคน อันนี้เป็นสีฟ้านะคะ แต่ว่าชาคิดว่าสีเงินน่ะ มันเล็กมากเลยอะแต่ก็ได้นะ นี่ก็จะเป็นจุกสีเงินนะ จุกสีไหนน่ารักกว่าทุกคนชาชอบว่าขวดนมน่ารักที่สุด ทุกคนช่วยตั้งชื่อหน่อยนะ อิงจากสิ่งที่ชาชาชอบ ถ้าใครติดตามชาชาจะรู้เลยว่าชาชาชอบอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องแบบนอนนะ อ่ะ ขวดนมน้องนะ จุ๊บนะน้อง <laughs> เล่นกับน้องก่อน อ่ะให้น้องกอดไว้ละกันอ่ะน้องกอดไว้นี่อุ้ยน่ารักมาก ตัวเท่าอนาคินเลยอะทุกคน มีอันนี้มาให้ด้วยนะคะทุกคนเป็นมงกุฎให้น้อง โหแบบน้องเป็นเจ้าหญิงเลยอะเจ้าหญิงสีฟ้านะ พร้อมใบเกิดนะคะ อุ้ยชอบมากเลยอะมาถึงราคานะคะ คือสิ่งที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้ ด้วยความที่น้องเป็น art doll หรือตุ๊กตาแบบศิลปะอะราคาน้องก็จะสูงนะคะ แล้วน้องก็ไม่ใช่ของเล่นเด็กนะ เป็นงานสะสม ราคาน้องพร้อมค่าส่งประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะคะ ส่วนภาษีเนี่ยชาชาก็โดนไปประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทรวมๆแล้วค่าตัวน้องประมาณ หกพัน บาทนะคะ หวังว่าจะชอบน้องนะ สมาชิกใหม่นะคะ นี่น้องยิ้มให้ดูก่อน นี่ป้อนนมก่อนไป กินนมเร็ว กินนม
ขอบคุณมากเลยนะคะที่แวะเข้ามาดูคลิปชาชา อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ระหว่างรอคลิปก็สามารถติดตาม TikTok และ ไอ จี ชาชาได้นะ อยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวชาชาไปอ่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ